พิมขาดูเหมือนช่วงนี้จะหวานหวานไหมในอินสตาแกรมมาเป็นคู่เลยทีเดียว
ก็ตามความเหมาะสมค่ะพอดีว่ามีโอกาสได้ไปถ่ายรายการด้วยกันนะคะ ก็เลยแบบได้มีโอกาสได้ถ่ายรูปคู่
เห็นพี่สเตฟานแบบตอนถ่ายรายการหยอดเราจับไม้จับมืออะไรถือแขนกันเลยแบบนี้
<laughs> จริงๆก็มีตามสคริปต์เหมือนกันนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืม
มันก็เพื่อความแบบสนุกสนานของคนดูก็จะต้องมีบ้างมีพวกหยอดมุกเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีนอกสคริปต์ไหมครับเออ
มีบ้าง <laughs> นิดนึงค่ะ
เนาะ เออ
แบบนี้เรียกว่าแฟนได้แล้วไหมคะ ทับทิมเนาะ
อุ้ยก็พูดไปตั้งนานแล้วเนาะ <laughs> จริงๆก็โอเคค่ะ
อืม
ก็แบบประมาณนั้นนะคะ
เห็นว่าเราไปออกรายการที่ฮารุฮีมีคนเห็นบอกว่าพี่สเตฟานจ้องเข้าหาเราที่ห้องที่โรงแรมเรื่องนี้อะไรยังไงครับ
เออ จริงๆแล้วคือทุกๆคนนะคะจะพักกันอยู่ห้องติดกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเวลาการที่แบบ
อืม
ออกมาหรือว่าคือมันต้องผ่านนะคะมันอาจจะมีเจอกันบ้างเล็กน้อยนะคะคือเป็นปกติของทุกครั้งที่เวลาพิมไปถ่ายรายการอยู่แล้วอะค่ะก็จะต้องเจอกันแบบไม่ว่าจะเป็นใครเป็นแขกรับเชิญก็ตามหรือว่าพี่ไทยเองก็มีเจอกันมีไปแซวกันที่ห้องอะไรอย่างเงี้ยมีแบบไปแอบเปิดดูว่าเอ้ยห้องเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมี
เออ อืม อ๋อ
แต่คือไม่ได้มีเข้าไปเป็นส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย
แต่ไม่ได้เออ อะไรอย่างงี้
โอ้ ไม่มีอยู่ไม่มี2ต่อ2 แน่นอนค่ะ
อืม เออตกใจไหมครับข่าวนี้มาอีกแล้วเออแบบประมาณ
ตกใจไหมเหรอคะก็ไม่ตกใจนะคะแต่อาจจะเป็นการเข้าใจผิดกันมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือทุกๆครั้งที่เราอยู่ด้วยกันเราก็บริสุทธิ์ใจเนาะแน่นอนว่าแบบไม่ได้มีอะไรที่แบบไม่ดีหรือว่าเสียหายแน่นอนค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งทับทิมไม่เคยอยู่กับพี่เขา2ต่อ2
อืม
ทับทิมข่าวนี้ค่อนข้างเสียหายคุณแม่เราว่ายังไงบ้าง
เออ
จริงๆก็เพิ่งทราบเหมือนกันนะคะเพิ่งได้ยินวันนี้ค่ะยังไม่ได้คุยกับคุณพ่อคุณแม่เลย
แสดงว่าแม่ไม่ได้ไปคุมใช่ไหมครับวันนั้นที่
คุณแม่ไปค่ะอย่างที่พิมบอกไปว่าคือพิมเวลาไปไหนมาไหนไม่เคยไปกับพี่เขา2ต่อ2อยู่แล้วอะค่ะส่วนใหญ่ก็จะมีคุณแม่ไปด้วยตลอด
โดนเข้าใจผิดแบบนี้กลัวคุณแม่จะไม่ปลื้มเราไหมครับคุณแม่จะไม่ปลื้มสเตฟานไหมเออ
<laughs> คุณแม่ก็ทราบอยู่แล้วนะคะว่าเรื่องจริงเป็นยังไงก็คิดว่าไม่น่าจะซีเรียสตรงนี้เท่าไหร่อะค่ะ
เออ
อันนี้ที่พิมคิดว่านะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะแต่ว่าข่าวนี้ก็คือเพิ่งทราบเหมือนกันนะคะยังไม่ได้คุยกัน
ทางเราจะไปถามพี่สเตฟานไหมว่าเจอข่าวแบบนี้อีกแล้วอะไรอย่างนี้อืมแบบเรื่องราวนี้
อาจจะคงไม่ได้ถามกันนะคะแต่อาจจะมีแบบพูดคุยกันบ้างเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เรียกว่าเราชินกับข่าวแล้วใช่ไหมครับ
ไม่อยากจะชินเลยอะ <laughs> แต่บางเรื่องถ้าเกิดว่าอะไรที่มันไม่ใช่เรื่องจริงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วอะค่ะ
เรามีได้คุยได้ปรึกษากันบ้างไหมคะพี่พิมระหว่างเรื่องข่าวต่าง
เรื่องข่าวก็มีพูดแบบ น่าจะเป็นการบอกเล่ากันมากกว่าไม่ได้แบบถามหรืออะไรอย่างเงี้ย
ๆอืม ตัวพี่เขามีทีท่าซีเรียสไหมกับข่าวที่ออกมาบางทีมันดูแรงดูเสียหาย
มีบ้างนิดนึงค่ะซีเรียสที่แบบเขาจะออกแนวแบบเป็นแนวซีเรียสว่าเอ้ยจะทำให้เราเสียหายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เขาจะมีซีเรียสตรงนี้บ้าง
ที่เหมือนว่าพอเราแบบเปิดตัวชัดเจนว่าคบกับพี่สเตฟานแล้วก็มีข่าวในแง่ลบแบบเนี้ยคนก็จะมองเราในแง่ลบเราซีเรียส
เออ เออ
ก็อย่างที่เราบอกไปนะคะว่าเรามั่นใจว่าเราแบบ
เออ
บริสุทธิ์ใจจริงๆแล้วก็แน่นอนว่าไม่ได้มีการทำอะไรไม่ดีหรือว่าเสียหายแน่นอนนะคะไม่เคยอยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2แล้วก็อีกอย่างหนึ่งทุกครั้งที่ เจอกันก็จะมีคุณแม่มีผู้ใหญ่คอยอยู่ด้วยตลอดเวลาค่ะเพราะฉะนั้นก็มั่นใจได้เลยว่าแบบตรงนี้ไม่ใช่ข่าวที่แบบจริงแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบไม่ได้ซีเรียส